สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกแฟง ฟักเขียวก็ได้แฟงก็ได้นะ ปลูกแบบง่ายๆ แต่ได้กินลูกค่ะ เห็นไหมอันนี้ป้ากิ๊กปลูกในกระบะเนี่ย ข้างล่างก็เจาะรูแค่เจาะก้นนะคะ สงสัยรากจะแหย่ลงไปแล้วล่ะแต่ไม่ได้ยก แค่นี้ค่ะ ปลูกทิ้งไว้เขาก็เลื้อยขึ้นไป เราก็เอาเชือกมัด ไปถึงข้างบนนะคะเขาก็เลื้อยตามเชือกขึ้นไป ต้นนี้เชือกยังมีอยู่ อันนี้ตัดออกไปละ เนี่ยค่ะ ผูกเชือกให้เขา อันนี้ถุงหนึ่ง อันนี้ถุงหนึ่ง ก็เป็น2ต้น ก็ได้ลูกเยอะเหมือนกันนะคะ เก็บไปกินเยอะแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูก่อน อ่ะ ยังไม่ดูก็แล้วกันดูตรงนี้ทีเดียวไปเลยเนาะ มันจะค่ำแล้วล่ะ ป้ากิ๊กถ่ายคลิปทีไรก็ค่ำทุกที วิธีก็คือเพาะเมล็ด เนี่ย เพาะในเนี้ยค่ะ ป้ากิ๊กก็เอาแบบมักง่ายง่ายๆ ไม่มีเวลาก็จับเมล็ดมา ปลายนิ้วนะคะ ยุ่มมาแล้วก็เอามาโยนโยนไว้ วางไว้ที่ชั้น รดน้ำทุกวันก็ขึ้นมาเต็มแล้วแยกไปปลูกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกเนี่ยเราต้องแยกออกมาใส่ถุงก่อน ถ้าแยกอย่างนี้ไปปลูกเลยก็ได้ แต่ว่าต้องทำที่กันแดดให้เขา แต่ถ้าเราเอามาเลี้ยงในเนี้ยเราก็ไม่ต้องทำที่กันแดดละ ขุดออกไปแล้วก็เอาใส่ถุงดำไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาปลูก จะปลูกตรงไหนก็แล้วแต่ชอบกันละกัน อาจจะปลูกลงดินไปเลย หรือว่าอาศัยกระถางใส่ถุงดำอย่างนี้หาที่ตั้งเหมาะๆไว้นะคะ หาที่เลื้อยให้เขาต้องมีที่เลื้อยนะ ถ้าไม่มีก็ เขาจะเลื้อยตามดินนี่แหละค่ะ แต่ตามสวนต่างจังหวัดก็เลื้อยตามดินก็มีนะคะ ไม่ทำค้างแฟงฟักทองอะไรอย่างเงี้ยก็เลื้อยตามดินก็มี แต่เราอยากให้เขาขึ้นข้างบนแล้วก็จับเขาขึ้นไปตามเชือก ทีนี้ปลูกยังไงให้ได้กินผล วิธีปลูกนะคะ รองก้นหลุมก่อนด้วย เนี่ยที่ป้ากิ๊กใช้เนี่ยขี้ค้างคาวนี่แหละ ผักกินผลทุกชนิดได้ผลจริงๆค่ะ เขามีฟอสฟอรัสนะ มีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไนโตรเจนก็มีทั้ง3ตัวเลย แต่ตัวที่มากที่สุดก็คือฟอสฟอรัสนะคะทำให้ติดผลออกลูกดีออกดอกติดผลดี อันนี้ได้ผลจริงๆค่ะ เพราะว่า คนที่เอาไปใช้นะติดใจทุกคนจากผักพืชผักในสวน ไม่เคยออกดอกออกผลก็กลับมาออกดอกเต็มไปหมดให้ลูกให้ผล กลับมาซื้อกันรอบ3รอบ4รอบ5นะคะ ส่งทุกวันเนี่ยดีจริงๆค่ะขี้ค้างคาวตัวนี้ ทีนี้วิธีปลูกนะ รองก้นหลุมเสร็จเราก็เอาดินกลบสักหน่อยแล้วก็เอาถุงเนี่ยไปวาง เอาออกจากถุงแล้วก็ไปวางปลูกแค่นี้ง่ายๆนะคะ แล้วก็รดน้ำให้เขา ให้ปุ๋ยบ่อยไหม ตอนเล็กๆนี่ก็ไม่ต้องบ่อยเท่าไหร่นะคะอาจจะ15วันครั้งพอเขาโตขึ้นมากินเยอะแล้วกินอาหารเยอะ เราก็ให้สัก10วันครั้งหนึ่ง เนี่ยป้ากิ๊กให้ก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะ เต็มอยู่นั่นน่ะ
เถามันใหญ่เนาะอ้วน
เถาใหญ่อย่างเงี้ยถึงจะให้ลูกนะคะเถาเล็กๆจะไม่ให้ลูกเนี่ยขี้ค้างคาวก็เอาโยนไว้อย่างเงี้ย โยนไว้อย่างเงี้ยแล้วก็รดน้ำทุกวันทีนี้จะพาไปดูว่า ไม่ได้พูดว่าพูดเล่นๆนะคะออกลูกจริงๆค่ะให้ลูกดีนะให้ปุ๋ยเราต้องรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นด้วยนะ เพราะว่าเขาจะเอาไปเลี้ยงลูกเขา อันนี้ก็เม็ดปุ๋ยเต็มอยู่เลยก็จะไม่ให้อีกละ ป้ากิ๊กก็ให้สัก10วันครั้งเอาเราไปดูกัน อันนี้ตัดมาบ้างแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ตัดมาบ้างแล้วเห็นไหม ตัดไปกินเยอะแล้วค่ะ แฟง2ต้น นู่นข้างบนนี่ก็มี วันไหนก็ค่ำทุกวันป้ากิ๊กก็ไปส่งของมาแล้วก็ไปตลาดอีกวันนี้ไปตลาดนัดมาค่ะ ไปเอาสับปะรดมาหมักปุ๋ย เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยจะเอาออกเพราะอะไรเพราะว่าเขาแก่ไม่ใช่แก่จัดหรอกแต่ว่าเถาเริ่มแก่แล้วก็ไม่มีดอกแล้วก็จะไม่เอาไว้ป้ากิ๊กจะให้ช่างวันนี้เรียกช่างมาจะใส่โครงข้างบนค่ะจะใส่เหล็กโค้งๆแล้วทำหลังคาใสๆไว้ปลูกผักข้างล่างก็เลยจะโละข้างบนออก ดู ลูกใหญ่ไหม ลิ้นฟ้ากำลังจะออกลูกเหมือนกันทุกอย่างนะคะให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวหมด คุณลุงยืนตรงนี้แหละไม่ต้องไปนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาส่องตรงนี้ เนี่ย โอ้สับปะรดเขาออกลูกดีจังเลยค่ะเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยเห็นไหมทุกข้อเลยเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยเยอะเลยนู่น สับปะรดพันธุ์ไต้หวันค่ะป้ากิ๊กเอามาปลูกไว้แล้วก็ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวเขาเนี่ย ไม่ได้ผสมค่ะเขาติดเองเลย มาส่องดูนู่นเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมแทบจะทุกข้อเลยนะ
เขาไม่เห็น
เดี๋ยวได้กินสับปะรดไต้หวันละ
ตัดมาก่อนเขาเอามาวาง
เดี๋ยวค่อยยกไปทีเดียวเนาะ แมลงวันทองเจาะค่ะทิ้งไปหลายลูกเลย
ลูกต่อยนั่นแหละ
อ๋อมาเข้ามาต่อยป้ากิ๊กเด็ดทิ้งเนี่ยต่อยแล้วเหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะเหี่ยวอย่างเงี้ย ไม่ได้ห่อเพราะช่วงหลังๆนี่ยุ่ง หลายลูกเลยค่ะเข้ามาต่อยดูซิเป็นแผลเน่าหมดเลย
เอาลูกนั้นมาลูกต่อยนะ
หมดหรือยังอ๋อ <laughs> อันนี้ต่อยจนน่าเกลียดเลย เนี่ยดู ทีแรกลูกเนี้ยสวมไว้ค่ะแล้วถุงเขาหลุดก็เลยปล่อยเลยดูซิเนี่ยน่าเกลียดมากเลย
มาหอบมา
อยู่ด้านนู้นก็น่าจะมีอีกนะเอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันเนาะเอาให้ดูว่าเดี๋ยวจะมาเคลียร์พื้นที่ป้ากิ๊กจะมาตัดเถาเขาทิ้งให้หมดเลย นะเห็นไหมใครปลูกแล้วไม่ได้กินผล เอาขี้ค้างคาวไปใส่นะคะ เนี่ยผักกินผลทุกชนิดทั้งขี้ค้างคาวไปใส่ทั้งเสาวรสนะทั้งแฟง
ถั่ว
แล้วก็ถั่วเล็บหมีนี่โอ้โหดกมากๆปีนี้กินไม่หวัดไม่ไหวเลย เนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกอันนี้แก่แล้วนะคะใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ขอมานะเพราะว่าเยอะมากเลยค่ะที่เขาแก่นะป้ากิ๊กก็เก็บไปไว้ใส่ตะกร้าไว้ อันนี้ก็ วันนี้จะต้มอีกละ ขึ้นไป
ชี้
บนต้นมันเบอรี่
ตัว ชี้ตัวพระหน่อยเลย
<laughs> ถั่วพาสูงนะ
เนี่ยเอาไม้ชี้เอา
ถั่วพาก็ให้ขี้ค้างคาวก็ออกฝักแล้วเป็นถั่วพาสูงไม่ใช่ถั่วพาที่แจกไปนะถั่วพาที่แจกไปต้นเตี้ยๆแต่อันนี้เป็นพันธุ์แบบเลื้อยข้างบนค่ะ
ไม่ ชี้ก็เห็นก็พอเนี่ยเอาไม้ชี้ดู
ไม้ที่ไหนชี้ นู่นอะมองเห็นไหมคะถั่วพาเป็นฝักนั่นอะ ด้านนู้นก็ฝักใหญ่ๆทางนู้นอะฝักใหญ่ค่ะ น้องก็ให้มาจากนครปฐม น้องกฤษณา ซื้อส้มโอเขาก็ใส่ลังมาให้ปลูก ก็เลยลองดูป้ากิ๊กก็ไม่เคยปลูกแล้วเขาบอกถั่วพร้าก็คือเป็นพร้าจริงๆ ฝักเขาจะใหญ่มากค่ะอันนี้ก็ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวตรงนี้เนี่ยปลูกในเนี้ยเห็นไหมคะ ปลูกในกระถางอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาตั้งไว้เขาก็เลื้อยขึ้นไปตามเสาตามหลักให้ขี้ค้างคาวเห็นไหมป้ากิ๊กก็จะโรยไว้อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยแล้วก็รดน้ำเขาทุกอย่างค่ะ ก็จะ
เนี่ยเลยขึ้นไปคู่กัน
ออกดอกติดฝัก ติดผลดีหมดแล้วมันเบอรี่ก็เหมือนกันนะคะโอ้ปีนี้ดกมากๆเลย มีตรงปลายลำปลายกิ่งก้านเขาออกดอกเต็มไปหมดแล้วพอดีมันมืดแล้วเนาะ เดี๋ยววันหลังจะให้ดูค่ะมันเบอรี่กำลังออกลูกดกมากๆเลย ไม่รู้กิ่งมาทางนี้หรือเปล่า โอเคเนาะวันนี้มืดจริงๆเมื่อกี้ก็มืดทุกวัน เวลาวันหนึ่งเนี่ย12 ชั่วโมงไม่พอค่ะเช้าถึงเย็น วันหนึ่งน่าจะสักประมาณ <laughs> กี่ชั่วโมงดี สัก20 ชั่วโมงถึงจะพอทำงานแล้ว เพราะว่าทำอะไรแป๊บๆมืดค่ำแล้วไปไหนก็ไม่ทันค่ะ โอเคเนาะใครอยากจะปลูกผักกินผล ให้ได้ผลผลิตอย่าลืมนะคะให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวอย่างที่ป้ากิ๊กพาปลูกแล้วก็รองก้นหลุมแล้วก็ใส่มาทุกระยะเลยค่ะตอนเล็กๆก็15 วันครั้งพอโตมาก็10 วันครั้ง10 วันครั้ง ไม่นานก็จะออกดอกออกผลบางคนบอกว่าซื้อป้ากิ๊กไปแล้วใส่แล้วยังไม่ออกเลยคือเราไม่ได้บำรุงเขาแต่ทีแรกเนาะเราก็ต้อง ใจเย็นๆเราก็ต้องรอจนเขา พร้อมเขาสะสมอาหารไว้จนพร้อมแล้วเขาก็จะออกดอกให้เราเห็นออกติดลูกติดฝักให้เรากินทุกอย่างแต่ของป้ากิ๊กนี่บำรุงมาตั้งแต่ทีแรกเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ผักกินผลก็เลยเยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ อ้าวลืมบอกว่า
เอาหน่อย
ปุ๋ยทุกชนิดทุกอย่างนะคะ ป้ากิ๊กส่งอยู่ทุกวัน ใครอยากได้อะไรคนที่ไม่เคยซื้อป้ากิ๊กจะบอกว่าให้ สั่งทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เบอร์ของป้ากิ๊กก็คือ 080 752 7300 080 752 7300ไม่รู้ราคาก็ขอดูราคาสินค้าหน่อยป้ากิ๊ก แล้วก็มีเก็บปลายทางค่ะ เก็บปลายทางก็มีสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีบัญชีไม่มีอะไรป้ากิ๊กก็บริการเก็บปลายทางนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ